สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องธยากรพระเครื่องนะคะสำหรับวันนี้จะมาพบกันนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นการแนะนำพระเครื่อง เป็นพระที่ราคาหลักร้อยนะคะ แต่ว่ามวลสารแล้วก็พุทธคุณเนี่ยเรียกได้เลยว่าแบบเป็นหลักหมื่นหลักพันหลักหมื่นเลยนะคือสุดยอดจริง ๆนะคะอ่ะนี่เลยนะคะ อันนี้หน้าตาตอนที่อยู่ในถุงในซองเดิมที่ออกจากวัดนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพระที่เบียร์เอามาในวันนี้ก็คือจะเป็นพระไพรีพินาศปี 33 เป็นพระผงพิมพ์เล็ก พิมพ์ซุ้มลึกนะคะ สวยมากเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาขององค์พระกันเลย แต่ก่อนที่จะไปเนี่ยนะคะ เบียร์ขอฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็กดติดตามที่ช่อง YouTube ธยากรพระเครื่องเป็นกำลังใจให้เบียร์นิดนึงนะคะอ่ะนี่คือซองเดิมเดี๋ยวเราไปดูองค์พระกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตัดมาที่ฉากนี้นะคะ นี่เลยหน้าตาขององค์พระนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นชัดไหมเนาะเพราะว่าองค์พระเนี่ยค่อนข้างเล็กนะคะ ก็สำหรับรุ่นที่เบียร์เอามาในวันนี้นะคะ เป็นพระไพรีพินาศปี 33 พิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็เป็นพิมพ์ซุ้มลึกด้วยนะคะ ด้านในเนี่ยเนาะไม่ใช่ด้านในสิด้านหน้านะคะ ตรงด้านหน้าเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพระไพรีพินาศนะคะแล้วก็จะมีซุ้มลึกๆแบบนี้นะคะ ซุ้มเนี่ยเป็นตารางเห็นชัดมากๆนะคะ ไม่มีขาดไม่มีหายเนาะชัดค่อนข้างแบบทุกองค์เลยนะคะ แล้วก็องค์พระเนี่ยคมชัดนะคะ หน้าตาคมชัดจมูกปากมาครบเลยนะ สวยมากๆ แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะเป็นตาสัญลักษณ์ยสสนะคะ แล้วก็จะมีแบบปีที่สร้างนะคะ จะมีปีที่สร้างอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมีชื่อวัดนะคะ ตาสัญลักษณ์ท่านแล้วก็มีเป็นชื่อของพระนั่นเองนะคะ พระไพรีปี 33 รุ่นนี้นะคะ เบียร์บอกไว้เลยว่าเป็นพระที่เขาเล่นกันในราคาหลักร้อยอะค่ะทุกคนแต่ว่า ผงพุทธคุณนะคะ แล้วก็มวลสารเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นมากๆเลยนะ เพราะว่ามีทั้ง พระเกศาของสมเด็จพระสังฆราชนะคะ แล้วก็มีจีวรนะคะ แล้วก็เป็นผงพุทธคุณต่างๆนะคะ ของสมเด็จพระสังฆราชท่านนะคะ มีหลายอย่างมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะคะ แล้วก็ยังมีแบบ พระผงพุทธคุณเก่าๆต่างๆนะคะ ที่ เขาได้รวบรวมนำมาเป็นส่วนผสมนะคะ เป็นมวลสารของพระไพรีรุ่นนี้นะคะ พระไพรีรุ่นนี้นะคะ เนื้อจะออกไปทางแบบชมพูอ่อนๆอ่อนมากๆ แบบถ้าไม่แบบจริงๆอ่ะน้อยมากๆนะคะ ที่จะแบบชมพูเข้มนะคะ ซึ่งจริงๆแต่ละองค์เนี่ยบางองค์ก็แบบเข้มๆนะคะ จากที่เบียร์แบบเก็บไว้หลายๆองค์เนาะบางองค์ก็จะออกแบบชมพูเยอะหน่อยองค์ก็จะออกเนื้อหน่อยแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบชมพูอมเนื้อมากกว่านะคะ ไม่ได้ชมพูจ๋าไปเลยนะ แต่ว่าในกล้องเนี่ยอาจจะออกแบบ ซีดๆนะ แต่จริงๆ องค์พระจะมีอมชมพูหน่อยเดียวน้อยเดียวนะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ องค์พระเนี่ยขนาดเล็กนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ น่าจะแบบเอาเหรียญบาทมาเทียบอะน่าจะแบบประมาณเหรียญบาทได้นะคะ หรือว่าประมาณ3เซนครึ่งมั้ง อันนี้เบียร์กะเอาด้วยตานะคะ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะคะ องค์พระทุกองค์เนี่ยนะคะ จะเห็นมวลสารนะคะ ทุกองค์เลยนะ เห็นมากเห็นน้อยก็จะเห็นนะคะ จะมีแบบส้มๆแดงๆ เป็นขีดๆเส้นๆนะคะ ก็จะเป็นแบบผงมวลสารต่างๆ ที่เขาแบบโผล่ออกมาโชว์ออกมานะคะ แล้วแต่ ใครโชคดีจะได้เห็นมากเห็นน้อยนะ บางองค์เนี่ยถึงกับแบบเห็นเป็นพระเกศาของท่านออกมาเลยนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนแล้วนะคะว่าจะไปเจอไหมนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ หัวฟูมากสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เบียร์ก็มาแนะนำพระเครื่องประมาณนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดเนี่ยสนใจนะคะก็ ลอง คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้แล้วก็มาคุยกันได้นะคะ ซึ่งพระรุ่นนี้บอกไว้เลยว่าสุดยอดจริงๆนะคะ จากที่พี่ๆหลายๆคนเนี่ยฟังมวลสารคร่าวๆนะคะ อันนี้แค่ที่เบียร์หาข้อมูลมาได้นะ ก็สุดยอดแล้วนะคะ แต่ถ้าเราไปดูข้อมูลลึกๆเนี่ยเราจะรู้เยอะกว่านี้อีกนะคะ วิธีการสร้างนู่นนี่นั่นคือแบบสุดยอดจริงๆ แต่เล่นกันแค่ราคาหลักร้อยนะคะ เบียร์บอกไว้เลยว่าใครมีไว้ในครอบครอง ใครมีไว้บูชานะคะ เป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง แล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวมากๆนะ เพราะว่าพระเกศาของสมเด็จพระสังฆราชนะคะทุกคน แล้วก็จีวรอีกนี่สุดยอดจริงๆนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เบียร์ก็มาแนะนำนะคะ พระดีพระเด่นราคาหลักร้อยประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ